สวัสดีครับ ผมแมทธิวณัฐพงษ์เทธรตรีวัฒนาครับ
สวัสดีครับผมธนโชคจตุพรครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครบรสโชว์
โอ้
ซึ่งวันนี้เนี่ยครับแมทธิวมีพิธีกรสุดหล่อเนี่ยมาร่วมรายการกับเราด้วยครับ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวแล้วก็ความรู้สึกที่ได้มาร่วมรายการในวันนี้หน่อยครับ
ได้เลยครับก็สวัสดีครับผมชื่อเชนนะครับก็ในความรู้สึกครั้งนี้เป็นความรู้สึกครั้งแรกที่ได้ทำหน้าที่พิธีกรก็มีความรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยครับแล้วก็อยากจะขอบคุณโอกาสดีๆที่ได้มาทำหน้าที่นี้ด้วยนะครับผม
สำหรับรายการของเราในวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญด้วยใช่ไหมครับพี่เชน
ใช่แล้วครับก็เป็นแขกรับเชิญครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยนะครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเรากันดีกว่าครับ เดี๋ยวขอเชิญแขกรับเชิญท่านแรกแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชุติการสายสร้อยนะคะ ชื่อเล่นชื่อส้มโอค่ะ ได้รับตำแหน่ง International Miss of the Year 2022 ค่ะ และนี่ค่ะ เด็กหญิงอัญญายนตรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอัญญานะคะ ได้รับตำแหน่ง International Little TOT of the Year 2022 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัตยาปลอดอ่อนนะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ผลิตและขายส่งกางเกงแฟชั่น และกางเกงทำงานค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายชยศสุขช่วงหรือน้องไอค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางกัลยาคงส่งชัวค่ะ เป็นผู้ปกครองของน้องอติวรรณคงส่งชัวนะคะ หรือน้องอสตินค่ะ ที่บ้านประกอบอาชีพเป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายทิติวัฒน์ สารวิทิตพันธ์ เป็นพี่ชายของ เด็กชายฐาปกรณ์ สารวิทิตพันธ์ครับ หรือว่าน้องเบน ตอนนี้ประกอบอาชีพส่วนตัวครับ
ครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าน้องๆทุกคนเนี่ยน่ารักมากเลยใช่ไหมครับพี่เชน
ใช่แล้วครับผม
ผมเห็นตอนอยู่นอกห้องเนี่ยครับนึกถึงตอนเราเป็นเด็กๆกันเลย
จริง
นี่ตอนเด็กๆเนี่ยพี่เชนซนไหมเนี่ย
ก็มีบ้างครับผมอย่างตอนเด็กๆผมก็จะเคยเรียนพวกแบบเปียโนครับแล้วก็จะชอบแกล้งครูสอนประจำแต่ว่าตอนที่เขาสอนผมก็จะไม่ตั้งใจเรียนแต่พอเรียนเสร็จผมก็จะแกล้งแบบว่าเออผมเล่นได้ตามที่เขาสอนหมดเลยประมาณอย่างนั้นนะฮะ
โอ้ ตอนเด็กๆพี่เชนเนี่ยก็แอบซนบ้างเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับผม
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่พวกเราเนี่ยจะซนกันในวัยเด็กใช่ไหมครับ
<laughs> จริงครับ แล้วพี่ว่าเรามาคุยในเรื่องครอบครัวดีกว่าว่าเขาเนี่ยมีหลักการเลี้ยงดู เด็กยังไงเพราะเด็กแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม ถูกต้องแล้วครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขามีวิธีการเลี้ยงลูกยังไงยิ่งยุคนี้เป็นยุคดิจิตัลด้วยครับ ครับงั้นผมอยากถามคุณแม่หน่อยครับว่าตั้งแต่มีลูกมาเนี่ยมีความสุขจากการที่เราได้เลี้ยงดูลูกเป็นยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่มีลูกมานะคะ คิดว่าลูกเนี่ยคือของขวัญที่วิเศษที่สุดในชีวิตเลยค่ะ เขาเป็นสิ่งมีค่ามากๆค่ะ และในการเลี้ยงดูของแม่ส้มโอนะคะ ก็คือจะเลี้ยงดูเอาใจใส่ เหมือนกับว่าเขาเป็นชีวิตหนึ่งของเราอีกหนึ่งชีวิตค่ะ ก็คือเราจะดูแลตั้งตลอด 24 ชั่วโมง ให้การศึกษาที่ดี สั่งสอน แล้วก็ให้ความรู้เท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นถือว่าได้เป็นยุคแห่งดิจิตอลมากเลยนะครับ อยากจะถามคุณแม่ว่ามีข้อกังวลอะไรไหมในการเลี้ยงลูกในยุคนี้ครับ
ในส่วนของข้อกังวลนะคะ ในส่วนของยุคดิจิทัลในยุคนี้นะคะ ก็คือ กังวลเหมือนกันค่ะ ในเรื่องของสื่อโซเชียลที่มีกระแสต่างๆนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยลูกของแม่เนี่ยยังอายุ 5 ขวบอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของโลกโซเชียลไม่กังวล จะกังวลในส่วนของเรื่องที่ลูกขอดูการ์ตูนดูในแท็บเล็ตบ้าง แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ปิดกั้นลูกทั้งหมดนะคะ ก็จะแบ่งเวลาให้ลูกดูบ้างวันละครึ่งชั่วโมง ถ้าว่างหลังจากที่เรียนเสริมเรียนวาดรูปแล้วก็เรียนภาษานะคะเราก็จะให้ลูกดู
แล้วแม่กับพี่ท่านอื่นๆล่ะครับมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของดิจิตอลที่เข้ามาในยุคนี้บ้างไหมครับ
ค่ะสำหรับแม่จูนะคะเรื่อง ดิจิตอลเกี่ยวกับ ตรงนี้แม่จูจะไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเราจะต้องแบ่งเวลาให้ลูกเช้ามาลูกจะต้องไปเรียนปกติที่โรงเรียน ถึง5 โมงน้องจะต้อง เรียนพิเศษค่ะหลังจากนั้นกลับมาทานข้าวขึ้นห้องเพื่อจะพักผ่อนต่อในเวลา2 ทุ่มเสาร์อาทิตย์น้องก็จะมีเรียนการแสดงจะเรียนสเก็ตบอร์ดซึ่งจะแบ่งเวลาที่จะไม่ให้น้องเนี่ยเข้าไปเกี่ยวกับโซเชียลมากนักค่ะ หลังจากเวลาพวกนั้นเราก็จะทานข้าวด้วยกันช้อปปิ้งด้วยกันคือเลี้ยงให้เหมือนเพื่อนเขาคุยได้ทุกเรื่องปรึกษาได้ทุกเรื่องค่ะ
อืม แล้วแม่อีกคนล่ะครับ
อืมสำหรับแม่ภูนะคะการเลี้ยงลูกนะคะอันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือจะต้องเป็นการจัดเวลาให้เขาค่ะส่วนในเรื่องดิจิทัลเนี่ยเราก็จะแบ่งเวลาอยู่แล้วนะคะทางครอบครัวของเราก็คือจะมีกิจกรรมไปพาลูกไปแคมปิงออกทำกิจกรรมกันบ่อยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะแบ่งเวลาให้เขาดูการ์ตูนบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ก็จะไม่ค่อยกังวลเท่าไรค่ะ
อืม แล้วพี่ล่ะครับมี ความกังวลไหมกับการที่ว่าน้องตัวเองเนี่ยอยู่ในยุคที่เป็นดิจิตัลเข้ามามีส่วนร่วมกับชีวิตเราเยอะมากครับ
สำหรับบูมแล้วไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ครับเพราะว่า สื่อดิจิทัลก็มีสื่อที่ดีก็มีอย่างเช่นด้านการศึกษา หรือว่าด้านการเรียนรู้ด้านต่างๆเรา สามารถให้น้องสื่อสารทางดิจิทัลได้ครับ
อืม
ครับผมและนี่ก็คือการจัดการความกังวลของครอบครัวนี้นะครับผม เมื่อจัดการความกังวลได้แล้ว พอดีก็อยากรู้ว่าเรามีแนวคิดหรือหลักคิดในการเลี้ยงลูกอย่างไรครับผม
แนวคิดแล้วก็หลักคิดในการเลี้ยงลูกในตอนนี้นะคะ ที่แม่ส้มโอปฏิบัติอยู่ก็คือ ยึดตาม จะว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงก็ได้นะคะ แล้วก็คือเราจะเลี้ยงลูกก็คือไม่เลี้ยงลูกตามกระแส ไม่เลี้ยงลูกตาม ยุคสมัยใหม่ แล้วก็จะเลี้ยงลูกโดยที่จะนำทั้งสองอย่างค่ะ สมัยโบราณแล้วก็ในสมัยใหม่เนี่ยเอามาประยุกต์ใช้เพื่อที่จะปรับให้เข้าเหมาะสม แล้วก็ให้เหมาะกับตัวลูกของเราค่ะ เราก็มาดูก่อนว่าลูกเรามีความชอบอะไร ไม่ชอบอะไร อยากทำอะไร ไม่อยากทำอะไร แล้วก็จะฟังคำจากที่พ่อแม่หรือว่า ปู่ย่าตายายเรามาสอนบ้างว่าสมัยก่อนทำอย่างนี้นะ สมัยนี้จะทำยังไง เราก็จะบอกว่าสมัยนี้ทำแบบนี้ก็จะปรับใช้ว่า ให้ลูกทำยังไงได้บ้าง เช่น การเคารพผู้ใหญ่ การไหว้ การพูดจา หรือแม้แต่การปฏิบัติตัวค่ะ ก็คือเราจะไม่เอายุคใหม่มาใช้กับเด็กยุคปัจจุบันมากเกินไป แต่ว่ามาปรับใช้ให้เข้ากันให้ได้ค่ะ
อ๋อครับ ครับผมแล้วก็เป็นคำตอบที่น่าสนใจมากเลยครับผมแล้วก็คุณแม่ถัดไปมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับผม
สำหรับแม่จูนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงลูกก็คือให้ลูกในสิ่งที่ลูกอยากจะเป็น ลูกถนัดด้านไหนส่งเสริมลูกด้านนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นการกีฬาการเรียน หรือว่าการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความนอบน้อมถ่อมตนค่ะ ที่เด็กทุกยุคทุกสมัยจะต้องมีค่ะไม่ว่าตั้งแต่ กาลนานถึงปัจจุบันค่ะ
อืม แล้วคุณแม่ท่านต่อไปล่ะครับมีวิธีการเลี้ยงลูกอย่างไรบ้างครับ
ค่ะในยุคปัจจุบันนี้นะคะเมื่อพูดถึงความสุขของลูกความสุขของลูกก็คือการที่ทำให้เด็กอะมีความสุขแม่ก็จะสนับสนุนลูกว่าลูกจะอยากจะทำอะไรแต่ก็ขอให้อยู่ในขอบเขตรู้จักการประยุกต์ใช้นะคะในทั้งปัจจุบันและในอดีตก็คือจะสอนพวกเรื่องมารยาทอะค่ะตรงเนี้ยถ้าเราจะอยู่ในสังคมเราก็ต้องเข้าใจถึงว่าการมีมารยาทการทำตัวให้เข้าร่วมกับผู้อื่นต้องเป็นประมาณไหนแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะพยายามทำให้เขามีความสุขเขาอยากจะทำอะไรเราก็ดูว่าในสิ่งที่เขาชอบเราก็จะสนับสนุนค่ะ
อืม แล้วพี่มีการดูแลน้องอย่างไรบ้างครับเพราะว่าอย่างตัวส่วนของพี่เนี่ยนะจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องไม่เคร่งครัดแล้วก็เป็นเพื่อนกับน้องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อย่างบูมนี่บูมก็จะคอยเล่นกับน้อง แล้วก็สิ่งที่น้องอยากทำเราก็ให้ทำ ทำสิ่งต่างๆที่อยากทำ แล้วการเลี้ยงดูน้องก็คือบูมจะให้น้อง ไม่ทำสิ่งที่ อันตรายจนเกินไปหรือน่ากลัวจนเกินไป และสิ่งที่เราทำก็คือ มีการเล่นสนุกด้วยกันทำให้น้องมีความสุขอย่างเงี้ยครับเป็นต้น
อืมเป็นการใช้เวลาร่วมกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม โอเค งั้นผมขอถามคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณพี่และคุณแม่นิดนึงนะครับว่าที่บ้านเนี่ยมีกฎระเบียบที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดกับน้องมากไหมครับ
ค่ะที่บ้านนะคะอย่าเรียกว่าเป็นกฎระเบียบเลยเนาะเรียกว่าเป็นการฝึกวินัยให้น้องดีกว่าค่ะก็คือที่บ้านนะคะก็จะพยายามทำให้น้องมีวินัยค่ะเพราะว่าเชื่อว่าการมีวินัยเนี่ยจะทำให้น้องใช้ชีวิตกับคนอื่นรวมถึงชีวิตของน้องในอนาคตได้ง่ายยิ่งขึ้นเช่น นอนเป็นเวลากินเป็นเวลาเล่นเป็นเวลาทำงานเป็นเวลาทำการบ้านเป็นเวลาค่ะแล้วก็ตื่นนอนเป็นเวลาค่ะฝึกให้เขาชินแล้วก็ทำ ด้วยตัวเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องคอยบอกคอยสอนค่ะเท่านี้แม่ก็ภูมิใจแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับแม่จูนะคะจะเคร่งครัดมากไหมก็ไม่เคร่งครัดมากค่ะเพราะว่าน้องจะเกิดความเกรง แล้วก็ทีนี้ก็จะแบ่งเวลาให้น้องมากกว่าเพราะตัวแม่เองก็ต้องทำงานเหมือนกันค่ะถ้าน้องรู้จักเวลาน้องก็จะรู้จักรับผิดชอบตัวเอง ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับแม่ภูนะคะทางครอบครัวเนี่ยก็จะไม่ได้เคร่งครัดมากมายค่ะเราจะเลี้ยงเขาเป็นตามธรรมชาติตามวัยของเขาค่ะแต่เราก็จะรู้จักสอนเขาเรื่องเวลาค่ะอย่างเช่นเวลานอนเวลาตื่นเวลาไปโรงเรียนเพื่อให้เขารู้จักหน้าที่ของตัวเองค่ะแล้วก็จะสามารถใช้ชีวิตของเขาได้ในอนาคตอะค่ะโดยที่ไม่มีปัญหาค่ะ
อืม
ครับสำหรับบูมนะครับบูมถามว่ามีกฎระเบียบมากไหมก็ ไม่ครับแต่ขอแค่ว่าให้น้องรู้จักเวลาการทำการบ้าน รับประทานอาหารหรือเวลาเล่นแบ่งแยกให้ พอเหมาะครับแล้วก็รวมถึงเวลานอนด้วยสำคัญที่สุดครับ
แล้วการสอนลูกๆหรือว่าน้องของตัวเองเวลาที่น้องทำผิดเนี่ยครับมีการสอนหรือว่าตักเตือนยังไงบ้างครับ
ในส่วนของการสอนนะคะเมื่อลูกทำผิดเนี่ยแม่ส้มโอก็จะสอนเขาเรียกว่าสอนซึ่งหน้าทำผิดตรงนั้นสอนตรงนั้นเลยเพื่อที่ว่าจะให้เขารู้ว่าการกระทำที่เขาเพิ่งทำเมื่อกี้มันคือความผิด ในส่วนของบทลงโทษนั้นนะคะก็ ไม่มีค่ะแต่ว่าจะเป็นการอธิบายให้เข้าใจมากกว่า เช่นถ้าน้องร้องไห้อยากได้ของเราก็จะบอกว่า แม่ซื้อให้ได้นะแต่ค่อยๆพูดกันก่อนว่าอยากได้อะไรเพราะอะไรที่บ้านมีเยอะแล้วก็จะให้น้องเลือกเอาอย่างอื่นประมาณนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับแม่จูนะคะก็จะไม่ค่อย เคร่งครัดหรือว่าอะไรอย่างนี้มากมายแต่ถ้าน้องทำผิดก็ต้องคุยกันค่ะก็ต้องสอนน้องให้น้องรู้จักรับผิดชอบชั่วดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของบทลงโทษเหรอคะก็ต้องมีบางกันบ้างแล้วแต่บางกรณี ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ
ค่ะในส่วนของแม่ภูนะคะพูดถึงในเรื่องการกระทำผิดของน้องคือธรรมชาติของเด็กก็ต้องมีการทำผิดบ้างถูกบ้างซึ่งเราก็จะคุยกันว่าเอ๊ะอย่างนี้ไม่ได้นะลูกเราก็จะพยายามสอนให้เขาเข้าใจมากที่สุดอะค่ะส่วนที่การที่จะดุตีจะถามว่ามีบ้างไหมจริงๆเป็นครอบครัวปกติอะก็อาจจะมีบ้างนะคะแบบเอ๊ะอย่างนี้ไม่ได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่การที่ใช้ความรุนแรงในครอบครัวโดยที่การพูดดุด่าการตีที่บ้านนะคะก็จะไม่มีการใช้ความรุนแรงค่ะ
อืม แล้วพี่ล่ะครับมีการสอนน้องยังไงบ้างครับเพราะว่าตัวของพี่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับน้องคอยเล่นกับน้องใช่ไหมเราจะมีวิธีการยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับบูมนะครับบูมถ้าอย่างน้องทำผิดหรือทำสิ่งที่ไม่ดีบูมจะเรียกมาคุยแล้วค่อยๆคุยแล้วค่อยให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าการที่เราจะดุใส่เขาอายุเขาก็ยังน้อยอยู่แล้วซึ่งแบบเราเป็นวัยรุ่นด้วยเราก็ผ่านตรงนี้มาแค่นิดเดียวเองอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆคุยกับน้องว่าตรงนี้ทำได้นะตรงนี้ทำไม่ได้นะแบบนี้เป็นต้นครับ
อืม
อืมครับผม โอเคครับงั้นถ้าให้มองภาพรวมในการเลี้ยงลูกจะมองภาพรวมในการเลี้ยงลูกยังไงครับผม
ภาพรวมในการเลี้ยงลูกนะคะก็ ส้มโอเชื่อมั่นเลยค่ะว่าแม่ทุกคนนะคะรักลูกอยู่แล้วค่ะภาพรวมในการเลี้ยงลูกแม่ทุกคนก็จะต้องเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดเท่าที่แม่ทุกคนทำได้ เช่นอย่างส้มโอเองนะคะก็เลี้ยงลูกให้ดีที่สุดค่ะเหมือนที่ว่าตอนเป็นเด็กเราขาดอะไรแล้วก็จะมาพยายามเติมเต็มในสิ่งที่เราเคยขาดมาเติมเต็มให้ลูก ทำให้ลูกได้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ
ค่ะสำหรับแม่จูนะคะแม่จูมองว่าการเลี้ยงลูกคือ ลูกคือหัวใจของเราอยู่แล้วฉะนั้นการเลี้ยงลูกเราต้องเลี้ยงให้ดีที่สุดให้เขาเป็นคนที่ดีที่สุด แล้วก็ให้เขารู้จักคุณค่าในตัวของตัวเองที่สุดตั้งแต่เด็ก จนโตค่ะ
ค่ะสำหรับแม่ภูนะคะภาพรวมในการเลี้ยงลูกของที่บ้านเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยลูกอะคือที่หนึ่งอยู่แล้วล่ะค่ะแต่เราก็คือจะแนะนำของเขาผิดถูกไปตามวัยของเขาอะค่ะโดยรวมแล้วเนี่ยก็พยายามจะให้เขาหนึ่งสร้างความเชื่อมั่นของเขาสร้างความเชื่อมั่นในตัวของเขาเองนะคะแล้วก็สองอยากให้เขารู้จักการใช้ชีวิตในสังคมอะค่ะเพื่อที่อนาคตเขาก็คือจะได้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะ
อืม แล้วพี่มีมุมมองภาพรวมในการเลี้ยงน้องยังไงบ้างครับในฐานะที่คอยเป็นคนที่คอยเล่นกับน้องด้วยครับ
ครับสำหรับบูมนะครับอย่างน้องเนี่ยก็เป็นน้องคนเล็กสุดของบ้านแล้วสิ่งที่ บูมในภาพรวมของบูมคือสิ่งที่เราจะไปเติมเต็มให้น้องในสิ่งต่างๆความสุขหรือว่าเวลาไปไหนด้วยกันอะไรแบบเนี้ยครับซึ่งให้เขามีความสุขมากที่สุดเลยครับ
อืม ก็บอกเลยนะครับว่าเป็นมุมมองในการเลี้ยงดูลูกแล้วก็น้องเนี่ยที่น่ารักมากๆเลยนะครับงั้นผมอยากรู้หน่อยครับว่าเวลาว่างเนี่ยในคนในครอบครัวเนี่ยจะชอบทำกิจกรรมอะไรกันมากที่สุดเหรอครับ
ในส่วนของเวลาว่างที่แม่ว่างแล้วก็น้องอัญญาถ้าว่างตรงกันเนี่ยก็จะ มานั่งวาดรูปด้วยกันระบายสีด้วยกันค่ะถ้าว่างก็สอนลูกรำบ้างสอนลูกหัดเดินแบบบ้างหรือว่า จะตามใจลูกถ้าลูกอยากให้เล่นขายของเป็นเพื่อนก็จะเล่นกับลูกค่ะ
ค่ะในส่วนของแม่จูนะคะหลักๆเลยคือน้องจะชอบทำกับข้าว อยากเป็นเชฟค่ะก็จะทำกับข้าวที่บ้านทานกันบ่อย แล้วอย่างเสาร์อาทิตย์ก็จะพาไปหาของกินข้างนอก แล้วก็จะไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันคือเป็นหลักซึ่งเป็นงานอดิเรกแล้วก็เป็นของเล่นอดิเรกของน้องเลยค่ะ
อืม
ค่ะสำหรับครอบครัวของแม่ภูนะคะในช่วงทุกๆของวันหยุดถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราก็จะพา น้องอัสตินเนี่ยออกไปงานไปแคมปิ้งกันค่ะไปกางเต็นท์นอนไปเรียนรู้ธรรมชาติค่ะส่วนใหญ่ทางครอบครัวเราก็จะออกค่อนข้างบ่อยค่ะเพราะว่าน้องชอบค่ะชอบแคมปิ้งปลูกต้นไม้บ้างประมาณนี้ค่ะ
ครับสำหรับบูมนะครับอย่างวันหยุดบูมก็จะพาน้องไปเที่ยวออกต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปสถานที่ต่างๆถ้าไม่ได้ไปก็จะน้องชอบกีฬาค่ะชอบวิ่งหรือว่าชอบเตะบอลเราก็จะเล่นกันอยู่ที่บ้านเวลาว่างส่วนมากน้องก็ระบายสี ดูการ์ตูนด้วยกันครับแล้วก็ออกไปข้างนอกรับประทานอาหารด้วยกัน
อืมครับอย่างแต่ละคนเนี่ยแต่ละครอบครัวเนี่ยนะครับก็จะมีวิธีการทำกิจกรรมยามว่างอะไรอย่างงี้ที่ต่างกันไปเนาะเพราะว่าเด็กแต่ละคนก็มีความชอบที่ไม่เหมือนกันนะครับ งั้นเดี๋ยวในคำถามสุดท้ายแล้วนะครับก็ อยากให้ช่วยนิยามคำว่าแบบความน่ารักของลูกเราหน่อยหรือแบบน้องของเราหน่อยว่าน้องน่ารักยังไงอะไรอย่างนี้อะช่วยนิยามหน่อยครับ
คำนิยามถึงลูกจากแม่ส้มโอนะคะ ลูกคือ ที่สุดในชีวิตคือทั้งชีวิตของแม่ ไม่ว่าลูกจะทำอะไรแม่จะสนับสนุน ให้ความช่วยเหลือแนะนำลูกตลอดค่ะ แล้วก็แม่จะอยู่เคียงข้างลูกตลอดไป จะพยายามทำให้ลูกยืนได้ด้วยตัวเองแล้วก็เป็นคนดีของสังคมค่ะ
ของแม่จูนะคะลูกก็คือหลอดเลือดใหญ่ของแม่เลยค่ะ ไม่ว่าลูกจะยังไงเราก็จะ ยืนเคียงข้างกันให้ถึงที่สุดเพราะเวลาเราเหนื่อยเราท้อก็จะมีลูกนี่แหละค่ะที่คอยมายืนหอมแก้มมายืนคอยปลอบให้เราสบายใจเพราะฉะนั้น ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงเราก็จะ เคียงข้างแล้วก็ทำให้เขาถึงฝั่งให้ได้ดีที่สุดเลยค่ะ
ค่ะสำหรับนิยามของครอบครัวที่บ้านนะคะความรักลูกเนี่ยคือลูกอะคือที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะของครอบครัวและภูก็เชื่อว่าทุกๆครอบครัวเนี่ยนะคะลูกก็คือมาที่หนึ่งเสมอดังนั้นเนี่ยการเลี้ยงลูกและคำนิยามของที่บ้านก็คือสิ่งใดที่น้องมีความสุขเราจะสนับสนุนค่ะสิ่งใดที่ดูแล้วไม่ถูกไม่ควรเราจะคอยตักเตือนเขาจนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาค่ะ
ครับคำนิยามสำหรับบูมนะครับน้องก็คือเพื่อนเล่น ที่ดีที่สุดเลยครับณตอนนี้แล้วคือ ไปไหนไปด้วยกันสองคนพี่น้องแล้วก็คุณแม่มีความสุข แบบนี้ครับ
โอ้โหครับผมและนี่ก็คือความน่ารักของครอบครัวนี้นะครับผม
ใช่ครับทุกครอบครัวเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับพี่เชน
ครับแล้วก็สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับผม
ไว้พบกับพวกเราใหม่ได้ทุกวันเสาร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา30 นาทีนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV ครับ กับรายการครบรถโชว์
ครบ รถโชว์
ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ